สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้มาตำหนักแม่ครูแม่ครูยนต์และแม่แม่ปู่ขาว
จ้า เดินสายตลอดเขามาเอาไปบวงสรวงด้วยไป ขึ้นตาด้วยแล้วก็ไปสวดอะไรหลายๆอย่าง
อยากไปตายมาหมดก็แม่ใช่หมดเลย
ครับ
จ้า
เป็นแม่ครูแม่มดเนาะแม่
เป็นแม่ครูแม่มดด้วยบวงสรวงด้วยยกสารตาสารปูตาใช่หมดเลย
ครูแม่บังบด ถ้าจะไปเหยียบในครูบังบดปูขาวนี่แหละปูสวงนี่แหละจ้ะ
อ๋อ
นั่นแหละเขาเป็นแม่บังบดด้วยนะปูสวงเขาเป็น
หลวงปู่สวง หลวงปู่สวงนี่เคยมาสัมผัสกับแม่บ่อยไหมครับ
บ่อยมากเลย
บ่อยมาก
จ้ะที่จริงไปไปเนี่ย ไม่แค่ไปก็ บอกเลยปั๊บปั๊บปั๊บ
เร็วมาก
บอกก็ตรงด้วยนะ บอกว่าเนี่ย ไม่ไม่กี่เดือนเนี่ยลูกหลานจะส่งเงินมาส่งมาแล้วนี่
อืม แม่นมากครับ
ก็ท่านมาบอกเนาะ กินน้ำไม่ร้อนถามแม่นี่
วันนั้นไปบ้านแต่เช้าก็ไม่เช้าเท่าไหร่เจ็ดแปดโมงแล้วเนาะ
เออ
ไปถึงเอาแม่มาทำไมแต่เช้ามานี่แหละ พูดเสียงไม่เพราะเลยนะ มานี่แหละ
อืม
แม่ครูจำกินกาแฟกับลูกศิษย์ตั้งไม่ได้หรอ
อืม
เออ
อันนั้นเป็นเสียงแม่ครูหรือเปล่ายังไม่เข้า
ทีนี้ ทำไมจะไม่ได้เชิญลูกแม่เชิญเชิญเชิญเหมือนพูดภาษาบ้านเราเนาะเชิญไหมเชิญ
แล้ว
จ้ะ
เชิญมันก็
ไปท่านท่านมักจะเข้ามานะ
ต้ม ต้มกาแฟไอเสียบ
อืม
จ้ะ
กระติกน้ำร้อนเนาะเสียบแป๊บเดียวก็ร้อนแล้ว
มักจะเข้ามาและมักจะให้เลขตลอด
ทีนี้
แต่ก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง
กาแฟไอ้ของทุเรียน
ก็จะว่าเป็นแนวทางนะแม่เนาะ
จ้ะ
จ้ะ
ทีนี้
แล้วที่ตำหนักแม่
มันก็ลินแล้วก็ชงชงชงคนเอาให้
ก็คือแม่ตำหนักแม่นี่ทำมานานหรือยังตรงนี้ ที่
กี่ปีแล้ว
จำได้หรอกมาแล้ว
นาน
นานแล้วตอนแรกไปวัด หลวงพ่อนี่แหละ ไปก็ มากลับมาฝัน กลับมาฝันว่า หลวงปู่สวงท่านลงมาท่านบอกว่า ท่านเข้าท่านบอกว่าท่านจะมาอยู่กับ หลานๆนี่แหละ ทีนี้ก็เลยว่า ท่านบอกว่าให้ยิง ให้ยิงไอ้ อะไรนะ
มองไป
บั้งไฟอ่ะ
มุกไฟก่อน
ท่านบอกว่าถ้ายิงขึ้น ถ้ายิงขึ้นเจ้าจะสำเร็จทุกอย่าง ก็ขึ้นจริงๆ
จุดบั้งไฟ
จ้ะ
ในฝัน
จ้ะจุดบั้งไฟในฝัน
จ้ะในความฝันก็ถึงได้ทุกวันนี้เลยค่ะ
จ้ะ
ปู่สวงปู่ขาวปู่ขาวก็หมายถึงว่า หมายถึงว่าเป็นเป็นครูของปู่สวง
อ๋อ
จ้ะ เขาอยู่ในป่าลึกนะนี่ ชื่อว่าปู่ขาวเนี่ยเขาอยู่ในป่าลึกนะ ป่าป่า อยู่ในป่าใกล้เขมรนะ จ้ะป่าพนมพนมซอ
พูดแบงหรือเปล่าพูดพูดตะแบง
จ้าภูตะเบงนั่นแหละ
พูดตะแบงอ๋อ
นั่นแหละ ให้เห็นนะนี่หนวดนะ
อืม
แล้วที่นั่นท่านบอกให้ไปเที่ยวจะสวยมากเลยที่นั่นน่ะ จะมีดอกบัวสะ
แต่แม่ยังไม่เคยไป
ไม่เคยไป
เคยแต่ในความฝัน
ไม่เคยเห็น
ไปแต่ความฝัน
นะ แต่ท่านมาอยู่เนี่ยท่านบอกให้ท่านมาบอกเองเลยให้ให้ตั้งตำหนัก ปูขาว
อืม ค่ะ
แป๊บเดียวก็ได้ปูสวงมา มีคนมาถวาย
อืม ค่ะ
จ้า
มีผู้สูงมาด้วย
ท่านบอกว่าไม่นานหรอกเดี๋ยวจะมีคนมาถวายปู่ให้ถวายจริงๆไปไหนก็ช่างแต่บอกว่าโอ๊ยปู่เอ้ยลูกหลานไปทำบุญทำอะไรไม่มีรถ ไม่มีรถ บอกว่าเดี๋ยวจะมีคนขับมาให้จริงๆไม่กี่เดือน โอ้
เหมือนกัน
สุดยอดเลยปู่
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแม่เนาะ
จ้า สองครั้งแล้วตอนนั้นรถเก๋ง บอกพ่อเขาบอกตอนนู้นน่ะมีรถขาว เก่าๆเนาะทีนี้ก็เลยว่าไปไหนก็ ไม่สะดวกก็เลยว่าโอ้ยปู่ไปหาปู่ไม่ได้เด้อนี่ กลับมาก็มาตาม บอกไม่มีรถก็เลยไม่ได้เข้าไปปู่อย่าโกรธเด้อตอนนั้นมีงานนะมีงานที่วัดไพรพัฒนา นี่ไปก็เข้าไปแต่ไหนพวกขายเสื้อผ้าก็กลับเนาะ นี่ท่านตามมาเลย บอกขอโทษด้วยว่างี้ไม่ได้เข้าไป รถมันไม่ค่อยดีว่างี้ ทีนี้ท่านบอกว่าโอ้ยอยากได้รถอะไร เขาบอกรถเก๋งเดี๋ยวจะมีคนเอามาให้มาจริงๆ
แล้วองค์ที่ลงแม่จริงๆเนี่ยองค์มีหลวงปู่สวงและมีใครอีกลงลงได้ เยอะไหม
ปูขาว
ปูขาว
จ้ะปูขาว เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มักจะเป็นปูสวง แต่ก่อนน่ะปูขาวจะลงตลอด จ้ะ
ครับ
ปูขาว ปูขาวกับปูสวงอ่ะ
แม่เป็นแบบนี้ที่จิตสัมผัสได้กับองค์นี้นานหรือยังแม่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะแม่
ตั้งแต่ ตั้งแต่ เออยังรุ่นอยู่ ก็ทีนี้คนก็ ไปที่ไหนเขาก็บอกว่าเอ้ามีองค์นะ แต่นี้ไม่สบายบ่อยเนาะจังรับเอา ทีนี้มันมันมันจะเข้าเองน่ะ ก็เลยว่าเหมือนจะเป็นบ้า ว่าเอ๊ะ ทำไมเราเหมือนจะเป็นบ้านะ บอกอย่างนี้ จะเป็นบ้าโอ๊ยไปดูให้น้อยว่างี้ให้พอให้พอครูไปดูไปดูที่ที่เขาเป็นครูแม่มดไปดูเขาบอกว่า เอ่อตาตามาจากป่ามาอยู่ด้วย ตามาจากป่ามาอยู่ด้วยเขาบอกให้ไปเล่นแม่มดให้เขา มายิ่งหนัก มายิ่งเอออย่างนี้เลยเลยไปหาหลวงปู่หลวงปู่บอกว่า ถ้าเจ้าไม่รับเอาเจ้าจะเป็นอยู่อย่างนี้ไม่หาย มีองค์มาอยู่ด้วยท่านว่างี้ ก็จากนั้นก็ มาตั้งตำหนักมามาเอาใบรับขันห้าขันแปดเองหมด เออเขาบอก บอกว่าให้คน ให้ไปหาอาจารย์ให้รับให้หน่อยก็บอกไม่ต้อง ไม่ต้องเลยเขาบอกอาจารย์มีแต่เรียนบอกไม่ไม่ให้รับหรอก เราเอาโดยบริสุทธิ์เลยว่างี้
อ๋อ
เออ
หลังจากนั้นแม่ก็หาย
หลังจากนั้นก็หาย ทีนี้ก็ มาก็ อยู่ๆก็ได้สวดได้บวงสรวงสวดเองได้
ไม่ได้เรียนมาเลย
ไม่
เป็นเองเลย
จ้ะ เข้าสวดเอง จ้ะเข้าสวดเอง เข้าสวดเองนี่ก็รู้อะไรอะไรหมดทีนี้ก็สัมผัสได้เลยทีนี้
โอ้ยังไม่สวดเมื่อวานบางทีเหมือนองค์มาช่วยสวดด้วยเนาะ
จ้ะองค์เข้าแรงด้วยสวดจะไม่ไม่ได้ต้องต้อง โอ้ บางทีมีพระองค์อื่นมาเข้านะ
โอ้
แปลกเหมือนคอยป่าเนาะ มีพระองค์อื่นมาสวดแบบทำนองพระเลยแล้ว
โดยที่แม่ไม่ได้
อาจจะเป็นพระธุดงค์
ครับโดยที่แม่ไม่ได้เป็นมาก่อนเลย
ไม่ไม่
สวดเองเลยโอ้
เองเลย
นี่คือเป็นมหัศจรรย์ที่แม่พูดเลยนะครับ
ไม่ได้ไปเรียนมาเลยสวดเอง จ้ะ สวดเองหมดเลยได้เองหมดเลย
ออกทีวีไปน้องแม่สวดเหมือนเสียงหลวงปู่สวงเลย
เวลา
หายไม่มีเพี้ยนเลย
จ้า เวลามีคนสมมติว่ามีฤาษีอะไรหรือว่าไปที่อื่นสมมติว่าเขาให้ของ เขาบอกให้ของดีมาแบบแบบเป็น เป็นอะไรนะเป็น
เป็นเรียนใช่ไหม
เฮ้ยเป็นลิปทาปากเป็นอะไรนะ
อ๋อ
เป็นอะไรมานี่
กระมูลที่พึ่งเป็น
เป็น เออขี้ผึ้งมามาเอามาได้แต่มาถึงนี่โยนตั้งแต่นี่ไปถึงประตูหายไปเลย
เสีย
ท่านไม่ให้เอา
ถ้าไม่เอาไม่ทาง
ปู่บอกไม่ให้เอาของที่ไม่ดีมาไว้เลย
อืม
เออเอาไว้แต่ของบริสุทธิ์พวกพระพวกอะไรเนี่ย
สายขาวเลยเนาะอะไรที่เป็นดำไม่เอาไม่ได้
เอามาได้ ไม่ไม่โยนมานู่น กระเด็น ไปโน่นไอ้นี่ พอเราไปหาไม่รู้ไปไหน
ครับแล้ววันไหว้ครูเมย์จะจัดทุกปีเหมือนกันนะไหว้ครูของแม่
จ้ะ ทุกปีจะมีลูกศิษย์
ปีนี้จัดยังไงตอนนี้ปีนี้จัด
ยังจะจัดวันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
เดือนมีนา
เก้ามีนา เก้ามีนาเดือนเดือนเดือนหน้า
จ้ะ แต่จะมีลูกศิษย์มา
แม่ก็บอกลูกศิษย์ลูกหามาได้นะครับ
เต็มเลยค่ะ
ครับประชาสัมพันธ์บอกได้เลยแม่ก็เชิญชวนได้เลยจ้ะ
จ้ะ จ้ายี่สิบเก้านี้แม่ครูจะ บวงสรวงจะไหว้ครูเนาะ ก็
เก้ามีนา
ยี่สิบเก้ามีนา ทีนี้ก็เชิญลูกศิษย์ทุกๆท่านนะคะ มาไหว้ครูไหว้ปู่จ้า
มาลงด้วย นะองค์ให้องค์ลงด้วยตรงนี้เนาะ
ก็ไม่ลง
องค์ลงกระเต็มเลยองค์องค์ใครองค์
องค์ใครองค์
จ้ะ
ลงเต็มทั้งหมู่บ้านอีกแล้วแม่นะ
เต็ม
ใครมีองค์ก็ลง
เอาแม่ขอโชว์เลขนิดนึงนะครับฝาก ลูกหลานเลยนะครับ
บางทีก็องค์ฤาษีองค์
ขอขอฝากเลขลูกหลานเลยครับ ได้เลขก็
ปูเขียนอย่างนี้นะจะ
ตีเอาเนาะ
ตีเอาแต่ไม่รู้นะท่านบอกว่าท่านจะเขียนแต่อย่างนี้ใช่ไหมแม่
สองรอบแล้ว
ทำไมท่านเขียนแต่อย่างนี้
เขียนไปอย่างนี้ก็ไปเอาเมืองกรุงเป็นเบอร์ดิ
โอ้
บอกเอาเมืองกรุงจะได้
ก็ตีเอาเลยทุกคนนะครับ อยากเอานะครับ
ทำไมท่านไม่เขียนเป็นเลขเนาะ
อืม
ครับลูกหลานปึกด้วยนะครับ ปึกไม่ใช่ปึกธรรมดาปึกแบบสุดๆเหมือนกันนะ
ฝึกแบบสุด
ปึกแบบสุดๆ
ท่านจะเขียนเป็นเลขไทย
เนาะ
เพราะเลขไทยมันดูยาก
เลขไทย
นั่นนั่นแหละทำไมท่านไม่เขียนเป็นเลขแบบนั้นน่ะ
เนี่ยเปลเขาไม่รู้จะเขาหรือเปล่าเนาะคน
เลขอาราบิก จ้ะแต่แปลได้อย่างนั้นนะแม่
นั่นแหละ
จ้ะ
ประมาณนี้แม่
มันเออมันไปมันตรง ตัวเดียวกัน
อันนี้จะแปลเป็นเลขสามเนาะ เลขสามกับเลขแปดเลข สองบอก
จ้ะเจ็ด
ตัวนั้นแหละ ไปดูอีกทีนึงเลขสามเขาจะเขียนเยอะ
ให้ให้ดูฝาที่ถวายหลวงปู่ด้วยเมื่อกี้
เลขฝาสี่สี่หนึ่ง
เลขฝาสี่สี่หนึ่งเนาะ
สี่สี่หนึ่งนะ
ค่ะ
ไม่ได้เขียนไม่เป็นไรเลย
โอ้ยท่านบอกท่านร้อนท่านหิวดูสงสัยจะให้เลขนั้นด้วยหรือเปล่า
โอ้ท่านร้อนเนาะ
อืมจ้านั่นแหละเข้ามาแล้วก็ร้อนด้วยเนาะ
ร้อน
เออ
ร้อนเลข
เลขฝาเครื่องดื่มไปไหนแล้วโอเคเปิดไปปิดไปแล้ว
สี่สี่หนึ่งว่ะ เดี๋ยวให้แม่เขียนเลขเพิ่มก็ได้
อาจจะเป็นเนาะแม่
นะ
อาจจะเป็นปริศนาครูก็ได้บอกว่าร้อนร้อน
นั่นแหละ
เพราะว่ามันมีขวดเดียวด้วยนะ
เอา
อ๋อ
สี่สี่หนึ่ง
เนาะ
เอฟ ซี ฟังเอาเนอะแม่สี่สี่หนึ่ง
ไหน
จากฝาสี่สี่หนึ่ง
นี่ สี่สี่หนึ่ง
อยู่ข้างหน้า
เลขเบิ้ลสี่สี่หนึ่ง
อ๋ออันนี้ท่านมาเนาะ
จ้ะ
ท่านเข้ามาท่านบอกโอ้ยร้อนจังเลยลูกลูกหลานเอ้ยท่านว่าร้อน ทีนี้ ก็ท่านก็ไม่ได้ขอเนาะ
ไม่ได้ขอ
แต่ท่านว่าร้อน
ผมว่าร้อนอย่างเดียว
นั่นแหละหนูนึกได้หนูนึกได้ว่าอยู่ในรถขวดนึง
จ้า โอ้ทีนี้ท่านก็
ดีใจมากท่านได้
ดีใจได้เกือกเกือกเกือกเปิดมานี่เลขนี้แหละ
เพราะว่ามันมีขวดเดียวเนี่ย
โอ้หนาว
อย่าคุยเองฟัง
พิสดารนะนี่
หนูลง หนูลงไอ
ตอนตอนตอนที่แม่ครู กำลังจุดธูปสวด
จ้ะ
ลมมาเย็นเจ็บเลย
ใช้มา
เข้ามาในตัวเย็นเจ็บเลย
สี่สี่หนึ่งคน
รู้สึกเย็นน่ะ
จ้ะ
สี่สี่หนึ่งพิมพ์แบ่งปันกันด้วย
แต่เวลาท่านเข้าท่านบอกร้อน
จ้ะนั่นแหละหนูอยากถามว่าฝนตกไหมหลวงปู่หลวงตาเนาะ
บอกไม่ตก
เราก็เข้าใจว่าอย่างนั้นเนาะ
จ้ะ
ที่แม่ให้พรลูกหลานหน่อยครับ
จ้าสาธุเอ่อ ขอให้เลขนี้มาเถอะขอให้หลวงปู่จงช่วยดลบันดาลเนาะช่วยดลบันดาลให้ ออกเลขนี้ด้วยเถิดลูกหลานจะได้ ทำบุญทำทานเนาะจะได้ทำบุญ
มีเงินทำบุญทำ
จะมีเงินทำบุญตามวัดตามวาเนาะ
จ้ะ
ลูกหลานก็ชอบทำบุญอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ชอบทำบุญ
จะขอให้ได้โอ้จะได้มีบุญ
สาธุ
จะได้มี ธนบัตรเนาะจะได้มีธนบัตรไปทำบุญตามวัดตามวาเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
สา
นี่แหละโอ้ยสาธุ
แม่มากนะครับแม่ครูยนต์นะครับ ดังทั่วประเทศนะครับทุกคนนะอย่าลืมมาฟังกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับสาธุสาธุ
เออเออคิดขึ้น